ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนขุดเหรียญดิจิตอลนะครับ ได้เกือบทุกเหรียญเลยนะครับ ขุดฟรีด้วยนะครับ ก็ถอนได้จริงนะครับ ถอนได้แน่นอนนะครับ เว็บนี้ แต่ก็ช้าหน่อยนะครับ สายฟรีหรือสายลงทุนก็สามารถศึกษาดูได้นะครับ ลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ ใครที่ไม่มีทุนผมแนะนำให้ทำฟรีนะครับ อ่า ก่อนอื่นให้ทุกคนกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดลิ้งค์สมัครไว้นะครับ ก็พอทุกคนกดเข้ามาให้ทุกคนกด register ไปนะครับ ก็ใส่รหัสบนของเรานะครับ อีเมลที่ใช้ได้จริงนะครับ แล้วก็ password สองรอบ แล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ กด register ไปได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ผมสมัครไปแล้วนะครับ ก็ล็อกอินไปเลยนะครับ ผมสมัครไว้แล้ว อ่า การขุดก็นี่นะครับ ขุดฟรีได้ Litecoin แล้วก็เหรียญอะไรไม่รู้นะครับ Dogecoin Zcash อ๋อ อันนี้มันขุดไม่ได้นะครับ เพราะให้เราเลือกอันที่สองนี่ อันนี้ศูนย์ อันนี้พันหนึ่งร้อยยี่สิบกิกะเฮิรตซ์นะครับ ขุดฟรีนะครับ ขุดได้ Bitcoin Bitcoin Cash Dash แล้วก็ตอน อ่ะ ผมแนะนำให้ขุดเหรียญ Dash นะครับ มันจะถอนได้ง่ายนะครับ ส่วนเหรียญอื่นมันจะช้านะครับ เหรียญ Dash จะขุดได้เร็วที่สุดนะครับ ถอนได้เร็วที่สุด แต่ก็นานหน่อยนะครับ ถ้าเพราะเราไม่ได้ลงทุนนะครับ มันเล่นฟรีนะครับ ขุดได้ถาวรเลยนะครับ ก็ได้ตลอดเลยนะครับ ไม่มีจำกัดนะครับ อ่ะ ตอนแรกมันยังจะไม่ขุดให้เรานะครับ ให้เรา อ่า ตอนแรกมันจะปิดอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนมาเลือกอันนี้มันสมัครมามันจะอยู่อันแรกก็ให้เลือกอันที่สองนะครับ แล้วก็ถ้าอยากขุดบิตคอยน์ก็ปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สามารถขุดสองเหรียญไปพร้อมกันก็ได้นะครับ อันนี้ อันนี้ห้าสิบสอง อ่า แบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ได้สี่สิบแปด นี่ เราสามารถขุดได้สองเหรียญไปพร้อมกันก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ขุดแดชนะครับ ส่วนใครมีเพื่อนแนะนำเพื่อนมีคนลงทุนก็จะได้แรงขุดเพิ่ม ก็สามารถขุดบิตคอยน์เหรียญอื่นๆก็ได้นะครับ อ่า ส่วนการถอนนะ มาที่ balance นี่นะครับ แล้วก็มา withdraw ฝั่งขวานะครับ อ่า กดแดชไปนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก แดชนะ ก็ ผมก็ขุดไปแป๊บเดียวเองนะ ได้มา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ส่วนเหรียญอื่นๆนี่ Litecoin อันนี้ขุดไม่ได้นะครับ Dogecoin ก็ขุดไม่ได้ นี่ Bitcoin ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ก็นานนะครับ อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Dash นี่ขุดได้เร็วที่สุดนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อย เลยนะ อืม ตอนก็ได้ยากนะครับ ถอนยาก แต่ Dash ถอนได้ง่ายที่สุดแล้ว การลิงก์แนะนำเพื่อนก็มาที่นี่นะครับ เราสามารถเอาลิงก์นี้ไปให้เพื่อน หรือคนรู้จักเราสมัครก็เราจะได้ จะได้แรงขุดเพิ่มนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาให้ดูนะ อันนี้การขุด ซื้อพลังขุดนี่นะครับ ใครอยากเพิ่มแรงขุดหรืออื่นๆก็ลองมาศึกษาดูได้นะครับ เพราะเว็บนี้มันการันตีนะครับ จ่ายจริงแน่นอนนะครับ เราสามารถเอาเหรียญมาลงทุนได้ไหม ได้นะครับ เราสามารถเอาเหรียญที่เราขุดมาลงทุนได้ด้วยนะครับ ผมลองดู นี่ได้มา สิบสี่ กิกะแฮชนะครับ เราก็สามารถนำเหรียญที่เราขุดได้มาลงทุนนะครับ ไม่ต้องถอนก็ได้ เอามาลงทุนเพิ่มให้มันขุดเร็วขึ้นนะครับ อ่า นี่ผมก็ยังไม่ลงทุนนะครับ ผมเก็บไว้ก่อน ก็เหมือนเราเอาเหรียญฟรีมาลงทุนนะครับ เราไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วฟรีนะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเว็บดีๆแบบนี้มาแนะนำอีกนะครับ ก็เว็บนี้จ่ายจริงแน่นอนนะครับ ก็สามารถลอง ลองสมัครลองขุดดูได้นะครับ ไม่ต้องเปิดทิ้งไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ